เก็บมาได้ห้าแถวแล้วนะคะเพื่อนๆ แถวเล็กๆไม่ยาวค่ะ สวยไหมคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายมองพามาเก็บหน่อไม้ฝรั่งไปทำกับข้าวนะคะ อ้าวได้มาแล้วค่ะหน่อแรก หน่อนี่สูงเกินและสงสัย <laughs> จนดอกจะบานแล้ว อ่าหน่อนี้ต่อนะคะ ต้นนี้เล็กเอาออกเลย สวยมากพี่น้อง เห็นไหมคะ หน่อนี้จนดอกจะบานแล้วพี่น้อง เออไปมองไปทำอะไรมาเนี่ยลืมเก็บ หน่อนี้อีกหน่อจนดอกจะบานแล้ว ฮ่า สวยไหมคะ ฝนตกทำให้หน่อไม้ฝรั่งโตไวค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หน่อนี้ก็จะเล็กหน่อย คือลำต้นเขาไม่สมบูรณ์เขาจะให้หน่อเล็กนะคะเพื่อนๆ เช้ามาก็เลาะสวนยายมอง โอ้ หน่อไม้ฝรั่งเรามาเก็บตอนเช้านะเพื่อน ต้องเก็บตั้งแต่ก่อนหกโมงจะดี เพราะเวลาเรานำไปผัดเนี่ย เขาจะหวานกรอบอร่อย สดๆจากสวนก็จะ สด สดๆจากสวน อ้อ ปะ ถ้าคนที่เขาทำขายเขาจะ บำรุงต้น บำรุงปุ๋ยให้ต้นใหญ่นะคะพี่น้อง เขาจะไม่ปล่อยให้ ดอกบานแบบนี้นะคะ เราปลูกเพื่อกินนะคะพี่น้อง เราไม่ได้ปลูกขาย เราก็เลยใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว ต้นเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ดอกนี้ก็จะบานแล้ว <laughs> เก็บมาเลยจ้า ใหญ่ๆสวยๆ เก็บเพลินเลยจ้า เก็บเพลินเลยจ้า โอ้โห ต้นนี้ขาด <laughs> มาเก็บหน่อไม้ฝรั่งด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เก็บเพลินเลยจ้า ถ้าเราปลูกหน่อไม้ฝรั่งครั้งหนึ่งก็อยู่ได้เป็นสิบสิบปีนะคะเพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราบำรุงดูแลดีหรือเปล่า เขาได้น้ำฝน ฝนตกสองครั้งแล้ว เขาจะได้น้ำฝนก็เลยจะอวบๆหน่อย หน่อสวยๆ ฟังเพลงไปด้วย เก็บไปด้วย ตามภาษาคนบ้านนอกนะคะพี่น้อง จะต้นไหนก็งาม สวยงาม ฟังเพลงเพราะๆ เก็บหน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะพี่น้อง โอ้หน่อนี้ หน่อนี้ที่หงิกหงิกงองอก็คือเขาจะโดนไก่จิกนะคะเพื่อนๆ มีไก่เล็ดลอดมา ส่วนหน่อนี้ก็คือที่เขายาวมากเพราะว่า <laughs> หลงหลงตาเก็บทุกเช้านะคะสวนนี้หน่อไม้ฝรั่ง เก็บเพลินเลยค่ะ วันนี้สูงและ เก็บไปเรื่อยๆ โอ้โห ต้นนี้รากลึกเลยนะคะพี่น้อง เห็นรากเขาไหมคะ อวบๆเลยค่ะ ก่อนนี้มีสามหน่อนะคะ แล้วก็สองหน่อเล็ก พอเก็บได้ก็คือสามหน่อ ฝั่งนู้นเราจะเดินไปเก็บซอยนู้นนะคะเพื่อนๆ ก่อนนี้ที่หน่อเล็กๆก็คือต้นเขาไม่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเห็นก็ดึงออกเลย เห็นไหมคะ เวลาที่เขาเก็บไปขายเขาก็จะ แยกออกคัดออก เห็นไหมคะ หน่อเล็กๆก็มีไม่ใช่ว่าจะมีแต่หน่อใหญ่ ตามแปลงหน่อไม้ฝรั่งเราต้องถอนหญ้านะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ถ้าเราปล่อยให้หญ้าขึ้นตามกอ ตามแปลง เขาจะแย่งอาหารแย่งปุ๋ยของหน่อไม้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ มัวหลงเพลินแต่คำปอยอ คุณคงภูมิใจ ที่ชายพากันรุมรัก อ้าว มีสองสาวมาถอนหญ้าหน่อไม้ฝรั่ง ยายพร ไฮ สวัสดีตอนเช้า ยายพรบอกยุ่งมากอย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> เพื่อนๆเห็นไหมคะ พอเราถอนหญ้าแล้วเขาก็จะสวยงาม อืม หน่อใหญ่มากอวบๆนะคะเพื่อนๆ สดใส พันแห้งเหี่ยวทดแดง พื้นนาแห้งแล้ง เก็บเต้าเก็บผู้หักเปาะหักเปาะ <laughs> ต้นนี้ ต้นนี้เขาอ่อนแอแล้วเราต้องถอนออกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือทำไมเรารู้ว่าเขาอ่อนแอ ต้นเขาหักแล้วเขาจะโน้มลงนะคะ เพื่อนๆ เก็บไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย อ้าว ตามสไตล์ชิลๆของคนบ้านนอกนะคะ เพื่อนๆ เก็บไป เดินไป ยอดนี้อวบสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นเล็กๆที่เขาไม่สมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้เปรียบเทียบกันได้เลย กอเดียวกัน ว่ามีทั้งต้นสมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์ ต้นก็สมบูรณ์ เห็นไหมคะ ไม้รากจะยาว ดอกเขาจะอวบมาก กอนี้สองต้นอวบๆเลยนะคะ เพื่อนๆ อยู่สวนเทสวนฟังเพลงลูกทุ่งมวนๆ มันก็เพลินเนาะจ้ะ เห็นไหมคะ อวบๆมาก โอ้ สวยงาม สวยมาก อยู่ในสวนฟังเพลงลูกทุ่ง คืนหอนน้ำเป็นเด็กหน่อยนะจ๊ะ <laughs> สมัยก่อนนะ วิทยุท่านิ่นนะจ๊ะ เขาก็เลี้ยงควายน้ำแบก วิทยุท่านิ่นเครื่องใหญ่ๆน้ำนะจ๊ะพี่น้อง ฝนตกฟ้าห้องก็เปิดแหมอย่ามอง นอนนี่กระดอกบ้านเลยเด้อพี่น้อง ถ้าเก็บแต่มือว่านกำลังสิพ่อดีแสดงว่าหลงหูหลงตายายมอง <laughs> เพราะรักคลาหน้า หนาว คืนฟ้าสกาว ดอกนี้ก็บานแล้วพี่น้อง ถ้าเก็บแต่เมื่อวานจะพอดีพอดีเลย ต้นแม่เขาก็ไม่สมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆ เนี่ย เพื่อนๆเห็นหมากเขาไหมคะเนี่ย พอเข้าสีแดงแล้วเราก็จะเริ่มเก็บถอนแล้วก็เก็บพันธุ์มันไว้ เผื่อว่าใครอยากปลูกใหม่นะคะ เพื่อนๆ หน่อนี้ก็เล็ก แต่ก็โอเค ดูบรรยากาศรอบๆสวนหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไปทางนี้ก็จะ สะท้อนแสง โอ้ เห็นไหมคะ กลับแล้วจ้า พอทำกินแล้วจ้า